นี่จ้ะ ยายพินจะพามาแนะนำบอนอีกต้นหนึ่งวันนี้ ถ้าไม่ได้มาแนะนำนอนไม่หลับจ้ะ ได้มาใหม่ สวยงามจริงๆ ดูข้อดีของเขานะ ตรงนี้เขาเป็นบาดแผลจ้ะ เขาจะเป็นสีแบบเลือดเลย แดงปั๊ดเลยเนี่ย เพื่อนเห็นนะ ตรงไหนเป็นบาดแผลเนี่ยเป็นรอยเลือดเลย อันนี้อีกเนี่ย ตรงนี้อีกเนี่ยมันเป็นแผลอยู่ ถ้าตรงไหนเป็นแผลเขาจะเป็นสีแดงแบบเลือดจ้ะ เนี่ย ยายพินก็ อยากอวดเนาะ ถ้าไม่ได้อวดนอนไม่หลับอันเนี้ย เห็นที่แรกคิดว่าบ่อเงินซะอีก ยายพินก็คิดว่าบ่อเงิน พอไปดูใกล้ๆ อ้าวไม่ใช่นะเนี่ยบ่อเงินเนี่ย ดูเนี่ย ดูเส้นเนี่ย เส้นลายใบ กระดูกเนาะ กระดูกเป็นสีเลือดเลยจ้ะ ข้อดีของเขาคือพอเป็นแผลปุ๊บเป็นรอยเป็นจุดไหนเป็นสีเลือดเลย ยายพินเข้าไปในดูในกลุ่มหมาต้นไม้ลักษณะนี้แบบนี้คือพระโมคคัลลานะ สวยจริงจ้ะ ถ้าไม่สังเกตเขาคือเบื่อเหมือนบ่อเงินเลยเนี่ย สะดือแดงเหมือนบ่อเงินเลย สวยจริงจ้ะ ทีนี้บอนต้นนี้ไม่ได้อยู่ในตู้นะยายพินก็เลี้ยงโดนแดดโดนลมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ บอนนะถ้าไม่อยู่ในตู้เราขยันรดน้ำแล้วเขาก็ไม่โทรมนะ บอนสังเกตง่ายๆ คือถ้าบอนใบแข็งเนี่ยและบอนก้านดำเนี่ยจะเลี้ยงง่ายจ้ะ แต่โตยากโตช้า บอนก้านเขียวจะโตง่ายกว่าบอนก้านดำจ้ะ บอนก้านดำเนี่ยมันจะโตช้าช้า แต่ความสวยเนี่ยเขาเป็นอมตะเลย แล้วดูเนี่ยเขาสวยนะดู เขามีแข้งด้วยนะเนี่ย เพื่อนเห็นอยู่เนาะ มีแข้งงอกขึ้นมาอีก สวยจริงจ้ะ สวยจริงน่าติดตาม แล้วดูนะ เห็นดำๆนะไม่ใช่อะไรเลยนะกำแพงเมืองจีนนั่นนะ หลานยายพินเอาไอ้ กระป๋องยายพินเพาะบอนไว้เยอะเนี่ย เวลาชำใช้กระถางกระป๋องเนี้ย3 นิ้วก็พอจะมาใส่ดินน่ะ ชิ้นผ่าบอนน่ะ ที่ไหนงอกแล้วนะ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่มากจ้ะ หลานยายพินเอามาเรียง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 เขาบอกกำแพงเมืองจีนเนี่ย <laughs> มืดเลยวันนี้ มาดูดิน
การสวยงาม
ไม่ได้ตั้งนะ ดินก็ใช้ดินขุยมะพร้าวกับ ใบกัมปูแล้วก็ออสโมโคส ผสมกันใส่ลงไป นิดหน่อย ขี้วัวใบกัมปู ขุยมะพร้าว ข้างล่างสุดยายพินจะเอากาบมะพร้าวแช่น้ำยาเร่งรากรองไว้ก่อนจ้ะ แช่น้ำยาเร่งรากให้มันในๆก่อนแล้วก็รองไว้ประมาณ 3-4 กาบ3 กาบจ้ะ แล้วถึงเอาบอนวางเอาดินใส่ปลูก จะทำให้ดินมันโล่งจ้ะ พอดินโล่งปลูกต้นไม้ไปรากก็เดินดีจ้ะ ยายพินจะไม่ได้ใส่ดินในนี้ทั้งหมดนะข้างล่างยายพินจะใส่กาบมะพร้าวจ้ะ กาบมะพร้าวแช่น้ำยาเร่งรากไว้จ้ะ แล้วก็ ในโคนต้นนี่ก็โรยด้วยไอ้เนี่ย ออสโมโคส ถ้าเราถึงน้ำถึงเนี่ยน้ำไม่ขาดเนี่ยหน้าหนาวบอนก็ไม่ยุบตัวนะ แต่ถ้าอันไหนยุบตัวเขาก็พร้อมที่จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่จ้ะ แต่ถ้าบอนเลี้ยงตู้เขาก็สวยตลอดจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนที่เห็นยายพินเป็นไอดอลเนาะ เอาบอนไปปลูกอย่างที่ยายพินบอกอะจ้ะการปลูกบอนมันก็ ถึงไงมันก็มีแต่เพิ่มกับเพิ่มจ้ะ ถ้าเราแต่เราต้องมีความมานะและอดทนกับเขาด้วยนะ เมื่อก่อนยายพินทำนาทำแค่วันละ3 โมงเช้า4 โมงเช้ายายพินก็เลิกแล้ว แต่เดี๋ยวนี้บอนอะเข้างานตั้งแต่7 โมงอะเลิกยัน6 โมงที่ทุ่มหนึ่งอะ เนี่ยวันนี้2 ทุ่มยายพินเพิ่งจะได้กินข้าวกลางวันเมื่อกลางวันมัวแต่ยุ่งไม่ได้ กินเลยลืมเลย เดี๋ยวคนเห็นบอกโอ้ยายพินทำบอนแล้วผ่าน จะลองทำมั่งทำมั่งเราก็ต้องเทใจให้เขาเต็มร้อยนะ เรียกว่าเราลืมรดน้ำเขาไม่ได้เลยอะจ้ะ ทุกครั้งที่เราหิวน้ำหิวข้าวอะบอนก็หิวน้ำอะจ้ะ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงตู้นะแต่ถ้าเราเลี้ยงตู้ก็คือไม่มีปัญหาจ้ะแต่ถ้าบอนที่เราไม่ได้เลี้ยงตู้เราต้องรดน้ำเขาเช้าเย็นเช้าเย็นจ้ะเพื่อไม่ให้เขายุบจ้ะ ถ้าไม่งั้นเขาก็โทรม ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ เอาความสวยมาอวด มีแข้ง น่ารักมากเห็นไหม